สวัสดีครับ Outdoor Rental วันนี้จะมาสาธิตวิธีการกาง Kodiak เต็นท์ขนาดสำหรับ สอง คนนะครับ แปดจุดห้าคูณหก ฟุต วิธีการกางก็ง่ายๆครับ ตัวนี้ใช้ระบบ Flex-bow ซึ่งเป็นของ Kodiak จะกางง่ายขนาดไหน เดี๋ยวเรามาลองดูครับ สำหรับการวาง ground sheet นะครับ จะเป็นตัวกำหนดว่าเต็นท์เราจะอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็จะกำหนดด้วยว่าเต็นท์ของเราจะหันไปในทิศทางไหนนะครับ เมื่อเราได้ที่ที่จะกางแล้วสิ่งที่เราจะต้องสำรวจและหลีกเลี่ยงเลยก็คือรังมดกับรังปลวกนะครับ สองสิ่งนี้จะสร้างความรำคาญให้เราถ้าเราไปกางเต็นท์อยู่บนรังของพวกมันนะครับ แล้วก็พวกเศษ กิ่งไม้เศษก้อนหินหรือของมีคมต่างๆ ก็ให้เราสำรวจพื้นที่แล้วก็หยิบออกให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะกางอยู่ในร่มไม้ เราก็ต้องตรวจเช็คว่ากิ่งไม้ จะหักโค่นลงมาได้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็มีความสำคัญและสามารถสร้างอันตรายให้เราได้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราได้พื้นที่ที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการปู ground sheet ได้เลยครับผม สำหรับอุปกรณ์ที่มีมาให้ในถุงนะครับ ก็จะมีสมอบกนะครับ เสาสองต้นสำหรับขึ้นด้านข้าง นะครับ เสาที่มีหัวลักษณะตัวที สองต้น ตัวนี้จะใช้สำหรับบนหลังคานะครับ แล้วก็เหล็กดำทั้งหมดสี่เส้น จะใช้ยึดบนหลังคาเหมือนกัน และตัวเต็นท์ครับ เมื่อเราแผ่เต็นท์ออกมาแล้วนะครับ ก็ทำการตอกสมอบกโดยรอบนะครับ ห่วงที่เราจะตอกสมอบก จะเป็นห่วงที่เป็นลักษณะทรงนี้นะครับ ตอกลักษณะนี้นะครับ จะมีห่วงซ้ายขวา ที่จะมีเหล็ก หนึ่งท่อน ตัวนี้เราไม่ต้องตอกสมอบกนะครับ จะเอาไว้สำหรับขึ้นเสา วิธีการขึ้นโครงหลังคานะครับ สิ่งที่เราจะต้องใช้ก็จะมีเหล็กดำทั้งหมดสี่เส้นนะครับ และเสาที่เป็นลักษณะ รูปตัว ที สองเส้นนี้นะครับ เสาตัวหนึ่งให้เราทำเป็นเสายาวรอไว้ได้เลยนะครับ ส่วนเสาอีกตัวหนึ่งจะมีห่วงที่จะสไลด์ได้ สำหรับไว้ล็อกตอนเราขึงเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เราทำเป็นแบบนี้ไว้ก่อนครับ เราเริ่มจากเอาเหล็กดำนะครับ สอดเข้ามาในส่วน ปลายสุดของโครงหลังคานะครับ ทั้งหมดสี่ด้านนะครับ ให้เอาส่วนที่เป็นยางนะครับออกอยู่ข้างนอกนะครับส่วนที่ไม่มียาง ให้เราใส่ไว้อย่างนี้ครับ เสร็จแล้วนำเหล็กที่เป็นรูปตัว ที นะครับ สังเกตจะมีตัวที่เป็นตัวนูนนะครับ ตัวนี้จะต้องคว่ำหน้าลงนะครับถ้าใส่อย่างนี้คือใส่ผิด นะครับจะต้องคว่ำหน้าลง แล้วเราเอาเหล็กดำสอดเข้าไปด้านข้างครับ ลักษณะนี้ครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเราก็ไปทำเหมือนกันครับ เมื่อเราทำการสอดเหล็กสีดำด้านข้างทั้งสองข้างเสร็จแล้วนะครับเราจะทำการขึง ตัวแกนกลางของหลังคาครับ วิธีการก็คือนะครับเราเอาสองปลายสองด้านนี้มาประกบกันนะครับ ลักษณะนี้นะครับแล้วเราก็ดันลงไปเลยครับ เสร็จแล้วเหล็กตัวที่สไลด์ได้ เราจะสไลด์กลับเข้ามาเพื่อล็อกจุดที่เป็นข้อต่อครับ เมื่อล็อกได้แล้วจะมีตัวล็อก ที่เป็นตัวสปริงกดอยู่ข้างหลังนี้นะครับมันจะล็อก อยู่กับที่ไม่สามารถเลื่อนได้ ให้เราเช็คอีกทีครับว่ามันไม่สามารถเลื่อนกลับไปได้ เท่านี้เป็นอันเสร็จครับ วิธีการขึ้นเสาข้างของ Kodiak นะครับให้เราปรับเสา และล็อกให้มั่นคงนะครับ ความสูงตัวนี้เราสามารถปรับได้อีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่เราขึงแล้ว เสาตัวนี้จะมีด้านที่เป็น ท่อนใหญ่กับท่อนเล็กนะครับให้เราเอาท่อนใหญ่ขึ้นด้านบนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ยกตัวหลังคาขึ้นมานะครับจะมี ช่องสำหรับไว้สอดเสาช่องนี้นะครับให้เราสอดเสาเข้าไปเลยครับ ด้านบนให้เรามาค้ำกับตัวที่เป็น จุดที่เป็นตัวนี้นะครับ จะเสียบเข้าไปพอดี ด้านล่าง ให้เราใส่เข้ากับตัวสลักเหล็กตัวนี้ครับ ทำทั้งสองด้านให้เหมือนกันครับ สำหรับ Kodiak รุ่นนี้นะครับจะมีประตูเข้าออกทั้งด้านหน้าและด้านหลังเหมือนกันนะครับเป็นประตูสองชั้นสามารถเปิดเป็นมุ้งได้เพื่อให้อากาศถ่ายเท แล้วก็สามารถเปิดเข้าออกได้เหมือนทางประตูหน้านะครับ รุ่นนี้จะมีหน้าต่างทางซ้ายขวาด้วยนะครับสามารถเปิดให้ระบายอากาศได้เหมือนกัน และจะมีช่องสำหรับเก็บของ และหูสำหรับแขวนตะเกียงสำหรับตอนกลางคืน เหมือนกันทั้งสองด้านซ้ายขวาครับ วิธีการเก็บเต็นท์นะครับ ก่อนอื่นให้เราปิดประตูหน้าต่างภายในให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ นำเสาทั้งสองข้างออกซ้ายขวานะครับ แล้วเราจัดเต็นท์ให้แบนที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ นะครับ สามารถพับเข้าไปให้มันอยู่ใต้หลังคาได้ครับ เสร็จแล้วเราจะมาถอดตัวที่เป็น เสาค้ำหลังคานะครับ วิธีการก็คือ เราจะต้องปลดล็อก ตัวท่อนเหล็กที่เป็นตัวล็อกนะครับตัวนี้เวลาปลดให้ระวังนิดนึงนะครับ เสาอาจจะดีดขึ้นมาได้ให้เราจับสองมือให้มั่นคงนะครับ เมื่อเราผลักมาสุดปุ๊บเราสามารถที่จะเอามันออกได้ลักษณะนี้ นะครับ เสร็จแล้วให้เราถอดตัวที่เป็นเหล็กสีดำออกได้เลยครับ วิธีการพับเต็นท์นะครับให้เราพับ จากซ้ายขวาเข้ามาจุดกึ่งกลาง นะครับแล้วเราก็พับ ครึ่งหนึ่งอีกทบหนึ่งก่อนที่เราจะม้วนเก็บนะครับ นำใส่ลงถุงได้เลยครับ